ปั๊มติ๊กดังตลอดไม่ตัดนะครับ คลิปก่อนหน้าที่ บอกสาเหตุไปว่ามันเป็นที่กล่องไฟนะครับ กล่องไฟมันต่อลงกาวตลอดนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งที่ไม่ใช่กล่องไฟนะครับ ก็คือ มันมี การลงกาวของ ขั้วลบ ของปั๊มติ๊กนั่นเองนะครับ เปรียบเทียบนะครับ ตัวนี้คือปั๊มติ๊ก เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยไฟมันจะมาเลี้ยงที่ปั๊มติ๊กเลย มันจะมารอไว้นะครับ แล้วทีนี้ จุดนี้จะรอการลงกาวจากกล่องนะครับ ในคลิปแรกที่บอกไปก็คือกล่องมันเสีย มันสั่งลงกาว ตลอดเวลา มันจะทำให้หลอดไฟติดตลอด หรือปั๊มติ๊กติดตลอดนะครับ จะไม่มีการตัด ตอนที่ไฟ FI ดับ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่ง นี่คือเป็นการลงกาว โดยที่กล่องมันไม่ได้สั่ง ลงกาวโดยที่สายไฟไปโดนโครงหรือไปโดนสายเส้นใดเส้นหนึ่งที่ มันต่อถึงโครงหรือต่อถึงกาวนั่นเอง มันก็ทำให้ปั๊มติ๊กดังตลอดเวลาได้เหมือนกันแบบนี้นะครับ เนี่ย ให้สังเกตนะครับว่าสายเส้นสีน้ำตาลของปั๊มติ๊กเนี่ย มันไปพาดลงโครงลงกาวตรงไหนได้ไหมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ปั๊มติ๊กดังตลอด